เฮ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับเฮ้ยวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง top 10 รองเท้านะครับที่นักฟุตบอลในยุโรป 5 ลีกใหญ่ๆครับได้ใช้กันนะครับซึ่งข้อมูลในนี้ก็ได้มาจาก เว็บไซต์ Footpack นะครับโดยรายละเอียดต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปหาที่แปลแล้วนะครับจากเพจ What Issue นะครับเขาแปลไว้ให้แล้วแต่ในคลิปนี้ที่ผมจะพูดถึงก็คือจะพูดถึงแค่ top 10 รองเท้าที่นักฟุตบอลยุโรปได้ใช้กันส่วนใหญ่นะครับซึ่งก่อนที่จะไปดูข้อมูลและความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป มากันที่ข้อมูลเรื่องรองเท้าสตั๊ดนะครับที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆแล้วก็ ที่นักบอลยุโรปได้ใช้กันเยอะนะครับก็จะหลักๆที่เพื่อนๆเห็นก็จะมีประมาณ3แบรนด์ใหญ่ๆนะครับก็คือ Adidas Nike แล้วก็ พูม่านะครับ3แบรนด์ใหญ่ๆนี้ได้ใช้กันครับยี่ห้ออื่นก็มีไหมก็มีนะครับมีบ้างแต่ก็เปอร์เซ็นต์ที่นักฟุตบอลที่ใช้เนี่ยก็จะไม่ได้เยอะเท่า3ยี่ห้อหลักๆนี้นะครับซึ่งคร่าวๆที่ผลสำรวจก็คือก็เขาสำรวจมาจากนักฟุตบอลประมาณ 2,500 คนนะครับที่เขาได้สำรวจมานะครับซึ่ง10อันดับรองเท้าสตั๊ดที่นักฟุตบอลในยุโรปได้ใช้กันเยอะที่สุดนะครับคือมี5ลีกด้วยนะครับก็คือลีกอังกฤษลีกสเปนลีกอิตาลีลีกเยอรมันแล้วก็ลีกเอิงของฝรั่งเศสครับ5ลีกใหญ่ๆนี้ซึ่งสำหรับยี่ห้ออันดับ10นะครับยี่ห้อแรกก็คือ Adidas Copa 20.1 ครับซึ่ง Adidas Copa 20.1 เนี่ยก็จะเป็นรองเท้าหนังจิงโจ้แท้นะครับเกรดพรีเมียมแล้วก็มีความนุ่มเบาสบายนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีหน้าเท้ากว้างหน่อยนะครับแล้วก็คนที่เป็นชอบรองเท้าสายคลาสสิกครับแล้วก็ไม่เน้นรองเท้าที่มีความรัดรูปกระชับเท้ามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่ามันมีความกระชับเท้ามากไหมก็มีความกระชับอยู่นะครับแต่ส่วนหนังเนี่ยมันก็จะมีความหนานุ่มนิดนึงครับโดยตำแหน่งที่ผมจะเห็นนักเตะส่วนใหญ่ใช้ครับก็จะมีตั้งแต่ประตู กองหลังกองหน้าครับกองกลางก็มีใช้บ้างนะครับซึ่งก็เป็นรองเท้าที่มีความหลากหลายในการใช้ของแต่ละตำแหน่งเยอะเหมือนกันครับและสำหรับยี่ห้อรองเท้าสตั๊ดอันดับ9ครับอันดับ9คือสตั๊ด Adidas Predator 19.1 ครับ Adidas Predator 19.1 เนี่ยก็ยังได้รับความนิยมตอนนี้อย่างสูงมากเลยนะครับแล้วก็ถือว่าราคาตอนนี้ก็ไม่แพงมากด้วยนะครับโดยตัวรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับมีแถบริ้วมีความยืดหยุ่นพอสมควรครับแล้วก็หุ้มข้อเนี่ยก็ไม่สูงมากครับเป็นรองเท้าแบบมีเชือกนะครับไม่เหมือนกับตัวที่เป็น19 plus ที่เป็นตัวลายเชือกครับอันนั้นก็จะเหมาะกับคนที่ใส่เพื่อต้องการความกระชับแน่นจริงๆแต่รุ่น 19.1 ที่มีเชือกเนี่ยก็สามารถใส่ได้หลากหลายตำแหน่งมากประตูกองหลังกองกลางเลยก็จะใส่กันเยอะครับสำหรับรุ่นนี้ครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากหาซื้อรองเท้า Adidas Predator 19.1 นะครับตอนนี้ราคาก็ลงมาแรงมากครับก็ใครที่อยากซื้อมาเตะฟุตบอลครับตอนนี้มันก็ยังไม่หมดเทรนด์นะครับก็สามารถใส่เล่นฟุตบอลได้อยู่แล้วก็เป็นรองเท้าที่ถือว่ามีความสวยงามแล้วก็มีความคงทนอยู่พอสมควรครับมาต่อกันที่อันดับ8นะครับอันดับ8ก็คือ Puma Future 5.1 ครับเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วเองครับซึ่งรองเท้า Puma Future 5.1 เนี่ยก็จะเป็นรองเท้าที่เป็นหนัง upper แบบ knit นะครับก็คือเป็นผ้าถักที่มีรายละเอียดสูงแล้วก็ความ ยืดหยุ่นสูงอยู่เหมือนกันครับแล้วก็เป็นรองเท้าที่คนเท้ากว้างใส่ได้ง่ายๆครับซึ่งคนเท้ากว้างเนี่ยก็จะชอบรองเท้ารุ่นนี้เหมือนกันครับแต่ก็เวลาซื้อไซส์เนี่ยจะลดไซส์ลงครึ่งนึงเพราะว่าเป็นรองเท้าสำหรับคนหน้าเท้ากว้างครับส่วนความกระชับความสบายในการสวมใส่เนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือคนเท้ากว้างเนี่ยก็จะใส่ได้ดีครับส่วนคนเท้าเรียวเนี่ยเวลามันก็รู้สึกไม่กระชับเท่าไหร่ครับก็ต้องใช้การร้อยเชือกที่มีความรัดแน่นเนี่ยช่วยเสริมเข้าไปอีกครับแล้วก็สีสัน texture ลวดลายอะไรนี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่น่าสนใจพอสมควรครับและตอนนี้หลายๆร้านรองเท้าสตั๊ดเนี่ยก็จะเอาพูม่ารองเท้า Future 5.1 เนี่ยก็มาลดราคากระหน่ำ summer sale กันนะเพื่อนๆคนไหนมีหน้าเท้ากว้างแล้วก็อยากใส่รองเท้าที่เป็นสาย control หรือว่าคนที่ต้องการรองเท้าที่มีความเบาครับก็พูม่า Future 5.1 ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ใส่ได้ดีพอสมควรครับมาต่อกันที่อันดับ 7 นะครับอันดับ 7 ก็คือรองเท้า Nike Tiempo Legend 8 ครับซึ่งจากนักเตะประมาณ 2,500 กว่าคนนะครับก็มีนักเตะที่ใส่ประมาณ 116 คนด้วยกันครับซึ่งรองเท้า Tiempo Legend 8 นะครับถือว่าเป็นรองเท้าสายคลาสสิกที่นำมาพัฒนาปรับปรุงใหม่แล้วก็เสริมความกระชับ แล้วก็มีเทคโนโลยีหนังที่ปรับเปลี่ยนขึ้นมาใหม่เนี่ยได้ดีขึ้นมากเลยทีเดียวครับก็มีพรีเซนเตอร์ตัวดึงดูดอย่าง Virgil van Dijk นะครับที่เป็นกองหลังเรียกได้ว่าระดับท็อปตอนนี้เลยครับส่วนตำแหน่งอื่นที่ใส่กันก็จะมีพวกกองกลางที่เป็นสาย control หรือว่าเป็นกองกลางที่เป็นเล่นเกมรับอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะใส่กันเยอะนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้เหมือนกันส่วนความกระชับและความสบายเวลาใส่เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปรีวิวไว้แล้วครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูในคลิปรีวิวที่ผมเคยทำไว้แล้วได้เหมือนกันครับส่วนถ้าใครอยากจะซื้อรองเท้ารุ่นนี้ก็มีขายตอนนี้ร้านก็หลายๆร้านก็ขายลดราคาเซลล์กันเยอะมากครับเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกซื้อได้ตามร้านฟุตบอลใหญ่ๆครับแล้วรุ่นนี้ก็มีขายเยอะแล้วก็ราคาก็ลดเยอะเหมือนกันครับและมาถึงอันดับ6ครับอันดับ 6 ก็คือ Adidas Predator 20.1 ครับเป็นรุ่นที่ออกใหม่มาเมื่อต้นปีนี้เองครับก็เป็นรองเท้าที่ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยก็ได้รับความนิยมสูงมากแล้วก็สีสันการออกแบบที่รุ่นเปิดตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีสันที่ถูกใจนักฟุตบอลหลายๆคนนะครับที่ต้องการจะใช้รองเท้ารุ่นที่เป็นสีคลาสสิกแล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆออกมาซึ่งรองเท้า Predator 20.1 เนี่ยผมก็ได้รีวิวไปเยอะมากแล้วนะครับหลายๆคลิปด้วยกันก็หลักๆพูดโดยรวมก็คือรองเท้าเป็นรองเท้าที่มีหนามปุ่ม spike นะครับเพื่อเพิ่มการ touching บอลและการปั่นบอลนะครับก็จุดนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Adidas Predator 20.1 ครับนักฟุตบอลที่ใช้เพื่อนๆก็จะเห็นก็เป็นพ็อกบาร์ครับก็จะใส่เป็นแบบ custom แล้วก็เป็นรองเท้าที่ไร้เชือกครับส่วน 20.1 เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าประตูกองหลังกองกลางอะไรนี้ก็จะใส่กันเยอะเหมือนกันครับก็เป็นถือว่าเป็นรองเท้าที่ใส่ได้หลายตำแหน่งนะครับแล้วก็มีความกระชับเบาสบายครับแล้วก็เป็นรองเท้าสาย power ที่นักเตะหลายคนในยุโรปครับมั่นใจและเลือกใช้รองเท้ารุ่นนี้ด้วยครับมาที่อันดับ5นะครับสำหรับรองเท้าฟุตบอลที่นักฟุตบอลยุโรปใน5ลีกใหญ่ๆครับนิยมใช้กันนะครับอันดับ5ก็คือ Adidas Nemesis 19.1 ครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรองเท้าสายลากเลื้อยที่ได้รับความนิยมในลีกยุโรปครับเพราะว่าเทคโนโลยีที่เขาใช้มาเนี่ยเป็นแผ่น elastic แล้วก็มาห่อหุ้มกันจนมาประกบเป็นรองเท้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ความกระชับใส่ในการเล่นเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบเลี้ยงบอลและลากเลื้อยนะครับตัวรองเท้าเนี่ยก็จะมี ผิวสัมผัสที่มีความนุ่ม แล้วก็มีความแนบเนื้อกับบอลครับเวลาเลี้ยงบอลไปเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเท้าเราเนี่ยติดลูกบอลดีครับแล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ messi ใส่ด้วยนะครับซึ่งตัวท็อปอ่ะมันก็จะเป็นแบบหุ้มข้อใช่ไหมแต่ messi ไม่ได้ใส่รุ่นนี้ก็จะไปใส่รุ่น 19.1 ที่เป็นมีเชือกมากกว่าตรงเนี้ยก็จะมีหลายเหตุผลว่า messi เป็นตัวท็อปแต่ทำไมไม่ใส่ตัวท็อปอันนี้เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นแล้วว่า messi ทำไมไม่ใส่ตัวที่เป็นรุ่นท็อปแต่ใส่ตัวที่เป็นมีเชือกนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องความกระชับและความคุ้นเคยในการใส่ครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับส่วนตำแหน่งที่เราเห็นใส่รุ่น Nemesis นะครับก็หลายๆตำแหน่งที่ใส่กันนะครับอย่างเช่นแบ็คก็ใส่เหมือนกัน ปีกเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่กันเยอะมากกองหน้าก็ใส่ได้นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ตอบโจทย์สำหรับนักฟุตบอลที่ชอบลากเลื้อยแล้วก็ใช้ความเร็วสูงครับรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีครับมาต่อกันที่อันดับ4ครับอันดับ4ก็คือ Nike Mercurial Superfly 7 ครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีความสวยงาม แล้วก็เป็นรุ่นยอดนิยมของนักเตะหลายๆคนนะครับที่ชอบใช้ความเร็วสูงครับพรีเซนเตอร์ชูโรงก็เป็นเอ็มบัปเป้ครับแล้วก็คริสเตียโน ronaldo ครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันตอนโปรโมทนะครับซึ่งรุ่น Superfly 7 ที่เป็นรุ่นหุ้มข้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่มีความกระชับสำหรับคนที่มีหน้าเท้าเรียวนะครับเพราะว่าใส่แล้วเนี่ยมันจะแบบแนบติดเท้าได้ดี แล้วก็ มีการจิกพื้นเวลาอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันมีความคล่องตัวแล้วก็เราได้ใช้ความเร็วของเราได้เต็มที่นะครับสำหรับ Mercurial Superfly 7 ส่วนตำแหน่งที่เราเห็นใช้กันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปีกหรือว่าตำแหน่งกองหน้าครับสำหรับคนที่ชอบใช้ Mercurial Superfly นะครับนักฟุตบอลเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบกระชากลากเลื้อยแล้วก็มีการวิ่ง speed ที่เร็วครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ความเร็วของตัวเองให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับซึ่งหลายๆคนก็จะเลือกใช้ Superfly 7 ครับมากันที่อันดับ 3 ครับอันดับ 3 คือ Nike Phantom Venom ครับ Nike Phantom Venom เนี่ยก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบมากๆครับแล้วผมก็ใส่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะกับตัวผมมากเพราะว่าผมชอบยิงหนักๆอะไรเงี้ยครับมาดูกันที่นักฟุตบอลที่ใช้กันบ้างครับนักฟุตบอลที่ใช้อ่ะก็จะมีอยู่ประมาณ 276 คนครับจาก 2,500 ที่เขาสำรวจมาครับซึ่ง Nike Phantom Venom เนี่ยก็จะเป็นรองเท้าที่หลากหลายตำแหน่งเนี่ยได้ใช้กันอย่างเช่นประตูก็ใส่ได้ครับกองหลังพวกแบ็คอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้เหมือนกันครับแล้วก็เป็นรองเท้าที่มีการ control ball ได้ดีนะครับเพราะว่าเป็น Flyknit upper นะครับห่อหุ้มรอบรองเท้าด้วย Flywire ทำให้มีความกระชับ แล้วก็แถบยางนะครับด้านข้างที่ทำให้มีการส่งบอลที่มีความแม่นยำมากขึ้น แล้วก็ยิงได้เต็มข้อมากขึ้นครับซึ่งผมก็มองว่ารองเท้าอันนี้ก็เหมือนเป็นส่วนผสมของสาย speed และสาย control ไปในตัวด้วยครับเพราะตัวรองเท้าเนี่ยก็มีความเบาครับแล้วก็มีความเป็นสาย power ด้วยในตัวก็จะมีแถบปั่นนะครับแล้วก็ texture ที่ปลายเท้าในการสัมผัสบอลนะครับแล้วก็ความบางในตัวชุดพื้นเนี่ยเวลาสัมผัสกับพื้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นพอสมควรครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากดูรีวิวรุ่นนี้ครับผมก็ได้ทำไว้แล้วครับก็ไปดูในรีวิวใน list ของเราได้ครับซึ่งสำหรับรองเท้ารุ่นนี้ครับก็หลายๆตำแหน่งก็ใส่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังกองหน้ากองกลางนั่นทำไมถึงเป็นเหตุผลว่า Nike Phantom Venom ครับเป็นรองเท้ายอดนิยมอันดับ 3 ในลีกยุโรปนะเพราะว่าสามารถใช้ได้หลายตำแหน่ง แล้วก็รองเท้ามีประสิทธิภาพตอบโจทย์ในทุกๆการเล่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีมากๆครับที่ผมได้ใส่มาครับและมากันที่อันดับ 2 ครับอันดับ 2 ก็คือ Adidas X 19.1 ครับก็ถือว่าเป็นรองเท้ายอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่ามีนักฟุตบอลดังๆครับหลายคนเนี่ยได้ใช้รุ่นนี้เหมือนกันเพราะว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับคนเท้ากว้างก็ใส่ได้ครับแล้วก็ตัวหนัง upper อะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวหนังสังเคราะห์ที่มีความบางแล้วก็เหมาะกับการ control ball แล้วก็เหมาะกับการกระชากลากเลื้อยได้ดีเหมือนกันครับและการยิงเต็มข้อเนี่ยตัวบริเวณหลังเท้าเนี่ยก็จะเป็น แผ่นผ้าถักครับซึ่งช่วยในการ control บอลเวลายิงหลังเท้าได้ดีเหมือนกันครับซึ่งทั้ง 5 ลีกยุโรปที่ใช้กันเนี่ยจากนักเตะประมาณ 2,500 คนเนี่ยก็จะมีนักเตะที่ใช้เนี่ย285 คนเลยนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์ที่เราเห็นหลักๆที่เขาโปรโมท Adidas X 19.1 เนี่ยก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับแล้วก็การ์เรตเบลครับที่ใส่รุ่นนี้ครับส่วนตำแหน่งอื่นๆที่จะใส่กันมีไหมก็มีเหมือนกันครับผู้รักษาประตูหลายๆคนเนี่ยก็ใส่ Adidas X 19.1 เหมือนกันครับส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นกองหลังพวกแบ็คอะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่กันเยอะครับพวกปีกเงี้ยก็จะใส่กันเยอะกองหน้าก็ใส่กันเยอะเหมือนกันครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นที่ใช้ความเร็วสูงแล้วก็ต้องการความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ครับก็เลยเลือก Adidas X 19.1 ที่จะใส่เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเล่นครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะซื้อ Adidas X 19.1 มาใช้เนี่ยก็ตอนนี้ราคาก็ลดเยอะเหมือนกันครับจากที่ผมสังเกตเห็นในหลายๆร้านช็อปใหญ่ๆที่เขาขายกันนะครับแต่ไซส์จะมีไหมเนี่ยตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ารองเท้า Adidas X 19.1 ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ขายดีเหมือนกันครับและมาที่อันดับหนึ่งครับอันดับหนึ่งก็คือ Nike Mercurial Vapor 13 ครับผมไม่แปลกใจเลยนะครับสำหรับรองเท้า Nike รุ่นนี้เพราะว่าตัวผมก็ใส่เองด้วยนะครับจากที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาต่างๆที่เขาใส่มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ดีมากขึ้นกว่ารุ่น Vapor 12 ครับเพราะว่า Vapor 12 เนี่ยก็จะหนังมันจะออกแข็งๆใช่ไหมครับแต่ Vapor 13 เนี่ยหนังเขาก็จะเพิ่มความหนาและนุ่มขึ้นนะครับแต่ยังมีความแนบเนื้อในการสัมผัสฟุตบอลอยู่ซึ่งในเว็บนอกเนี่ยก็จะมีการคอมเมนต์บอกว่าตัว Vapor แล้วก็ Superfly เนี่ยมันต่างกันแค่ว่าหุ้มข้อกับไม่หุ้มข้อแค่นั้นเองซึ่งเรื่องนั้นผมก็เห็นด้วยนะครับโดยถ้าใครงบไม่เยอะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อตัว Vapor 13 มากกว่าเพราะว่ารู้สึกความไม่แตกต่างกันนะครับสำหรับตัว Vapor 13 แล้วก็ Superfly 7 นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักฟุตบอลหลายๆคนนะครับจึงชอบใช้ Nike Mercurial Vapor 13 มากกว่าครับเพราะว่าด้วยราคาที่ถูกกว่าแล้วก็ประสิทธิภาพก็ไม่ต่างกันกับ Superfly 7 นะครับอันนี้ก็เลยตอบโจทย์นะครับนักเตะหลายๆคนที่จะเลือกใช้รองเท้า Mercurial Vapor 13 นะครับในการลงใช้แข่งขันครับโดยจากนักเตะ 2,500 กว่าคนใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปที่เขาสำรวจมาเนี่ยก็จะมีนักเตะประมาณ 400 กว่าคนนะครับได้ใช้รองเท้า Nike Mercurial Vapor 13 เลยครับซึ่งพรีเซนเตอร์หลักๆที่เราเห็นใช้รุ่นนี้กันก็มีเยอะมากครับอย่างหลักๆเลยก็เห็นเนย์มาร์ครับที่ใช้กันนะครับแล้วก็อย่างคนล่าสุดที่มีชื่อเสียงโด่งดังตอนนี้คือเออร์ลิงฮาลันนะครับซึ่งสำหรับใครที่ซื้อมาใส่รุ่นนี้ผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นรองเท้าสำหรับคนที่เท้าค่อนข้างเรียวหน่อยนะครับซึ่งคนเท้ากว้างไม่มากเนี่ยก็ใส่ได้แต่อาจจะต้องทนการบีบนิดนึงส่วนคนเท้ากว้างเยอะๆเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจหน่อยนะครับว่ามันใส่ยากแล้วก็อาจจะเกิดการทรมานในการเล่นเวลาเราใส่รุ่นนี้ได้ครับใครที่ต้องการรองเท้าที่มีเป็นสาย speed แล้วก็เกรดพรีเมียมมากนะครับรองเท้า Nike Mercurial Vapor 13 ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่ารองเท้ารุ่น Mercurial Vapor 13 ครับเป็นรุ่นยอดนิยมที่ใช้มากที่สุดนะครับใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปนะครับจากที่เพื่อนๆเห็นกันสิ่งที่เราเห็นจากสถิตินี้ครับอย่างง่ายๆก็คือเราจะเห็นว่านักเตะเนี่ยใช้แต่แบรนด์ใหญ่ๆกันเยอะๆครับนั่นเพราะว่าบางทีอาจแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาอาจจะสร้างความมั่นใจโดยการผลิต รองเท้าที่มีคุณภาพได้ดีกว่านะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าแบรนด์เล็กๆเนี่ยผลิตรองเท้าคุณภาพไม่ดีนะครับแต่เหมือนว่าความมั่นใจของคนที่ใส่เนี่ยบางทีแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยนักฟุตบอลอาจจะคิดว่ามีความมั่นใจในการเลือกใส่รองเท้ารุ่นนั้นมากกว่าเพราะว่ามีข้อมูลและมีการวิจัยอะไรมาอย่างเงี้ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในรองเท้ารุ่นที่เขาใส่มากกว่าที่จะไปลองกับแบรนด์เล็กๆนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับรองเท้าสตั๊ดที่นักฟุตบอลใน5ลีกยุโรปนะครับได้ใช้กันส่วนใหญ่นะครับซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่ามียี่ห้ออะไรบ้างนะครับหวังว่าข้อมูลนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการเลือกตัดสินใจที่จะซื้อรองเท้าสตั๊ดสักคู่หนึ่งเพื่อใช้ในการแข่งขันนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย